ครับผม ก็สวัสดีนะครับสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคน ก็มาพ้อกันนะครับตามคำขอที่พี่น้องขอมานะครับ อาจารย์ว่าขอเลขดับแน่ว่าสั่น ขอมาก็จัดให้นะครับ <laughs> ก็ผู้ลางคนก็มักผู้ลางคนก็มักบ่มักนะครับก็บ่เป็นหยังนะบ่มักก็บ่เป็นหยัง ก็ ดับนะครับ ก็เอาไว้เป็นลดต้นทุนนะ ไปเห็นบ่แค่ได้เบิ่งวันแรก ดับเจ็ดเพิ่นว่าดับหลักหน่วยซัดซะสองเจ็ดเจ็ด ดับห้าดับเจ็ดออกซะ เก้าห้าหกเจ็ดนะมันมีสองอันอยู่ที่มันผิดนะครับแต่จริงอันนี้ผมลงให้เบิ่งแค่ปี ต้นปี นะผมย้อนให้เบิ่งแค่ต้นปีไอ้จริงมันยาวกว่านี้นะครับ ต้นปีนี้ของเฮานะที่มันออกอ่าอิหยังล่ะ ใส่บุไปตรวจก็ได้ <coughs> สร้างมันมันออกอย่างสร้างมัน อ๋อเห็นแล้วเอ้าเห็นแล้วก็เบิ่งซะสั่น <laughs> ผมสิย้อนให้เบิ่งตั้งแต่งวดนี้น่ะนะ งวดอ่า ต้นปีเฮานี่นะที่มันออกสองเจ็ดเจ็ดนี่ นะผมสิย้อนไล่ลงมาฮอดงวดปัจจุบัน แต่ถ้าเกิดว่าพี่น้องท่านใดมีเวลาเดี๋ยวไปย้อนเบิ่งเองนะครับว่ามันมัน ตั้งแต่ปีพี่บ่ ปีนี้บ่ ปีหกสองมาหรือว่าจังใด นะครับปีหกสองมาฮอดปีหกสาม นะครับประมาณนั้นมันจังสิเอิ้นว่าเลขดับเนาะมันก็มาพลาดเอาสองงวดนี้หลังจากนั้นมันก็ บ่พลาดนะครับ อันนี้เป็นดับเฉพาะหลักหน่วยเด้บ่เกี่ยวกับหลักอื่นนะครับ อ่ามันสิดับสูตรที่หนึ่งนี่เห็นบ่ หกหกเจ็ดสามเก้าหกหกศูนย์สี่มันสิเหลือเลขจากตัวกระซ้างมันนะครับแต่ละงวดมันออกสามเก้าหนึ่งนะบ่มีเลขหนึ่ง อันนี้ก็ นี่ละหกแปดหกเก้าศูนย์สามศูนย์ ยังมันออกแปดหนึ่งหนึ่งนะครับบ่มีเลขหนึ่ง หกศูนย์สามห้าหกศูนย์หกสี่ห้าเก้าห้า ออกเก้าเจ็ดนะครับ มันไป มันบ่มีนะก็คือมันดับอยู่ว่าง่ายๆ นะ ดับจนฮอดงวดปัจจุบันนะครับ งวดออกสามศูนย์สามกับสี่สี่แปดศูนย์สี่ สองสองแปดห้าเจ็ดศูนย์ นะมัน เลขดับบ่มีเลขสามซึ่งเลขสามเหลือเราก็ต้องเอาเลขสามไปเป็นเลขเด่นนะ ออกหกสองแปดบ่ เลขแปดติดดับบ่เลขแปดไม่ติดดับนะครับเลขที่ดับก็คือเลขสองสี่สามหนึ่งสี่หกเจ็ดศูนย์ห้าสองห้า คือดับหลักหน่วย เพราะนั้นมันจะเหลือเลขยังอ่ะก็ก็ต้องเหลือเลขอ่า ศูนย์อยู่นี่หนึ่งอยู่นี่สองอยู่นี่สามอยู่นี่สี่ ห้าหกเจ็ด แสดงว่างวดนี้เหลือแปดกับเก้านะครับ เข้าที่เลขแปดนะ งวดนี้ล่ะงวดที่ผ่านมาบางหันนะครับดับแปด หนึ่งแปดสาม ศูนย์อยู่นี่สองอยู่นี่สามอยู่นี่ นะมัน ก็จะเหลือเลขสี่ เลขห้า นะเลขที่เหลือคือเลขสี่เลขห้าเลขหกอยู่นี่เลขเจ็ดอยู่นี่แปดอยู่นี่เก้าอยู่นี่เหลือสี่กับห้าออกสามเก้าห้านะคือเลขที่เหลือ งวดนี้นะครับศูนย์เจ็ดศูนย์ สี่เก้าสี่เจ็ด สี่หนึ่งสองหนึ่ง ศูนย์อยู่นี่สองอยู่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาอ่า <coughs> อันนี้มาเขียนให้ก่อน ตัดจากดับเด้ออันนี้คือเลขดับ ดับ หน่วย บนนะครับ ดับหน่วยบน ศูนย์หนึ่งสอง ศูนย์ หนึ่ง สองดับไปแล้ว ศูนย์หนึ่งสอง สี่ ศูนย์หนึ่งสองศูนย์หนึ่งสอง สี่ ห้า เจ็ด ดับห้าดับเจ็ด ดับเก้า นะดับหลายพอสมควร ศูนย์หนึ่งสองสี่ห้าเจ็ดเก้าแม่นบ่เดี๋ยวก็เด้อ ศูนย์ หนึ่ง สองสี่ ห้าเจ็ดเก้าโอเค เพราะฉะนั้นหลักหน่วยนะครับ หลักหน่วย ก็คือ ให้เด่น เด่นหน่วยบนเนาะ เด่นหน่วยบน ศูนย์อยู่นี่หนึ่งอยู่นี่สองอยู่นี่ ศูนย์หนึ่งสองก็ต้องเหลือสาม สี่อยู่นี่ห้าเหลือหก หลักหน่วยนะครับให้สามหกแปดเหลือสามหกแปดนะหน่วยบนเด้อหน่วยบนให้สามหกแปด ตัดจากดับแล้วนะครับอ่าสลับเลขดับนะผู้ลงคนกะ เอ้ยเอายังเฮ็ดยังเอายังบวกยังคือสิว่าดับบ่ซั่นอ่ะผมแจกให้ก็ได้นะครับ ผมจะแจกให้จากสามสูตรนะ <coughs> เอาสามสูตรนี้ไปก่อนนะครับสูตรที่หนึ่ง สูตรที่หนึ่งสูตรที่สองสูตรที่สามนะลองเอาไปเฮ็ดเบิ้งนะครับสูตรที่หนึ่งสูตรที่สองสูตรที่สามนี่ลองเอาไปทำดูก่อน เดี๋ยวผมแจกสูตรให้เขียนให้นะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับ สูตรที่หนึ่ง สิบคอหนึ่ง บวกห้า คงที่ นะ ซึ่งงวดนี้มันก็จะเท่ากับ เลขศูนย์ นะ คือสูตรแรก สูตรที่สอง อ่า หมื่นบวก พัน บวกหน่วย นะครับหมื่นบวกพันบวกหน่วย จะได้เลขเจ็ด งวดนี้นะถ้าเอาหมื่นบวกพันบวกหน่วยจะได้เลขเจ็ด เดี๋ยวก่อนเด้อ เอามาให้เบิ่งก่อน อันนี้นะครับ หมื่นบวกพันบวกหน่วย นะ แปดกับสี่เป็นสิบสอง สิบสองบวกห้าเท่ากับสิบเจ็ดเลขเจ็ดคือเลขดับหลักหน่วยนะ หมื่นบวกพันบวกหน่วย สูตรที่สองนะครับ สูตรที่สามนี่ ก็เอาหมื่นคือกันนะครับ หมื่นบวก ร้อยบวกสิบลองเบิงนะครับไปเฮ็ดลองเบิง นะ ถ้าหมื่นบวกร้อยบวกสิบ หมื่นก็คือตัวนี้ บวกหลักร้อยบวกหลักสิบนะครับแปดบวกสามเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกเก้า เท่ากับ ยี่สิบก็ได้เลขศูนย์นะ ลองไปบวกลองไปย้อนเบิ้งแล้วก็ คอมเมนต์มาบอกผมนั่นไลน์มาเบิ้งผมนั่นนะครับ ผมบ่ได้ย้อนไกลปานใดดอกแต่ว่านะ แต่ว่าคร่าวๆสูตรแรกนี่ประมาณ หกสิบกว่างวดนะครับหลุดอยู่งวดหนึ่งซึ่งแต่แต่ปีหกสองพูดออกว่าปีหกสามเขาบอกแล้วหลุดตั้งแต่ กลางๆปีหกสองมั้ง หกสิบเจ็ดงวดนะครับหลุดหนึ่งงวด ไอ้พวกนี้ก็ประมาณสี่สิบงวดห้าสิบงวดนะครับ พวกนี้ สูตรสองสูตรสามนี่ ผมแจกให้สามสูตรไปก่อนนะครับสำหรับผู้ใดที่คิดคำนวณเป็นก็ได้ แต่หลักหน่วยนะครับให้เด่นอยู่สามหกแปดเด้อตัดจากดับแล้วนะ ตัดจากดับแล้วหลักหน่วยนี้ สามหกแปด สามหกแปด ดึงเน้นๆเข้ามาอีหลีนะครับ ดึงเน้นๆเข้ามาอีหลีให้สองตัว ให้หกกับแปด นะหลักหน่วย ฟันไปที่หกกับแปด นะจดไว้นะครับสูตรมันนี่เอาเอาเอาไปลองไปเฮ็ดเบิ้งนะครับถ้าอยากได้ อีก เจ็ดสูตรนะเดี๋ยวผมสิบอกที่หลังถ้าพี่น้องเห็นว่ามันมีประโยชน์เดี๋ยวผมสิเอาเอามาให้เบิ้งที่หลัง จริงผมว่าที่เฮ็ดให้จังซี่ เฮ็ดให้อ่าเนี่ยเห็นไหม สิบครั้งที่หนึ่งบวกห้าคงที่แล้วก็ไล่ไล่ไปจังซี่ มันคือสิไล่ ขี้ข้านบวกนะผมก็เลยจัดให้ใบเดียวออกมาเป็นแบบนี้นะครับ นะ ผมเลยจัดออกให้ อ่ามาให้เป็นแบบนี้ พี่น้องกะถ้าเกิดเชื่อกะเชื่อบ่เชื่อกะบ่ฮู้สิว่าจังใดนะแต่ผมกะเฮ็ดให้เบิ่งนะครับ ตามคำขอเดี๋ยวหลักสิบกะสิเฮ็ดให้เบิ่งอยู่เอาหลักหน่วยไปเบิ่งก่อนได้หกกับแปด ได้หกกับแปด อืม ไหนๆกันไหนๆแล้วอันนี้เป็น อ่าแต้มรวมสองตัวบนนะครับหนึ่งกุมภาพันธ์หกสี่ แต้มรวมนี่ผมจะให้สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนี่แหละคือแต้มรวมสองตัวนะครับแต้มรวมสองตัวได้สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หลักหน่วย นะผมฟันไปที่หกกับแปดเห็นไหมหกกับแปด อันนี้ผม ผมบ่ได้มาบวกมาจับให้เบิ่งนะเพราะว่าผมต้องใส่สมาธิพอสมควรถ้าเกิดผมมาเฮ็ดจังซี่มันสิมุนมุนอุ้ยปุ้ยนะ ผมใส่สมาธิ ถ้าสามมานะก็จะเป็นสามศูนย์ สามหนึ่งเอ้ยสามศูนย์แต้มสามนะหนึ่งสอง ห้าแปด เจ็ดหก นะครับ แล้วแต่ผู้มักนะบ่ต้องเอาตามผมก็ได้ นะครับ ถ้าแต้มหกกันสิมีศูนย์หกน้ำนะ ศูนย์หกนี่ก็งามอยู่นะครับ แต้มสี่ก็จะเป็นหกแปดแปดหกผมกลับเลยแปดหกหกแปดนะแต่ว่าจากที่ไปไป นะอันนี้แปดหกเขียนทั้งสองเทียเด้อ <laughs> มันก็เลยเลยลงมาพี่เป็นสองสองน้ำ เอาคือว่าไอ้หลักหน่วยเป็นหกกับแปดพวกนี้อันนั้นยังว่าสั่นกะ ผมจับตามแต้มนะครับ อาจจะเป็นสามสี่ห้าสองอันนี้ ผมก็จับให้มันให้มันครบตามแต้มด้วยอ่าเจ็ดใช่ไหมเจ็ดอะไร เจ็ดบวกยังได้เจ็ดก็เจ็ดบวกศูนย์ นะหนึ่งบวกอะไรได้เจ็ดก็หนึ่งบวกหก สามบวกสี่เป็นเจ็ด ห้าบวกสองเป็นเจ็ด เก้าบวกแปดเป็นเจ็ดนะแต่ เก้าแปดผมจิตตัดทีมนะเก้าหก เก้าแปดยังสามสามผมตัดของผมแต่พี่พี่น้องอ่าชอบก็เอาไปซื้อนะครับ แต่ผมฟันให้โบกี้ตัวนะห้าแปด แปดหกศูนย์หกครับหกแปด ซื้อรวด เลขบนนะครับ นี่ละอย่าไปซื้อหลายตัว แต่ถ้าเกิดว่าผู้ใดอยากซื้อหลายตัวกะ จัดไปครับอืมไหนๆกันไหนๆแล้วแคบเอา นะแคบเอาจดเอา คือหลายตัวแท้ว่าสั่น จักแล้วครับ ก็ ไปเลือกไปคาดเอานะครับแต่ส่วนตัวผมซื้อเบอร์นี่แหละ ตรงผมบ่จดนะครับ ทั้งหมดจากตัวบุหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดห้าสามสิบห้าตัว นะ ถ้าซื้อตัวละสิบก็สามร้อยห้าสิบถึงมาได้เท่าใดล่ะได้หลายเติบอยู่เด้ <laughs> ผมซื้อตรงนะครับหลายตัวสร้างมามันจังได้รุ่นหลายอัน เลขออกมาเนี่ยห้วย นี่บนอกันดีว่าโอ้ยไปซื้อเลขตัวเดียวมันกัด ตัด ตัดอ่า ก็คือว่าละ พี่น้องสิกินข้าวคำเดียวหรือสิกินหลายคำนะถ้ากินหลายคำมันก็สิพอได้ พอได้ห้องท้องพอได้อิ่มนะกินคำเดียวมันก็ คือว่าละว่า นะ ให้กินหลายๆคำกินหลายๆอย่างนะ สองแปดหกบ่สี่แปดหกบ่อย่างก็ว่าไป ซึ่งพี่น้องอย่าลืมนะครับ นี่ อันนี้กับพระเอกอีกตัวหนึ่งคือกันนะสูตรห้าเจ็ด เป็นที่ มีนะครับห้าแปดหกแปดเจ็ดแปดเจ็ดหก ห้าสองสี่สองสามสอง แต่สอง ติดดับติดที่ดับนะผมก็เลยเน้นไปที่ห้าแปดหกแปดเจ็ดแปดและเจ็ดหก นะครับ อืม เจ็ดหก ผมคือบริจับใส่ไปใส่เป็นเลขสามตัวให้เจ็ดหกนี่เจ็ดหก มันเป็นสามแต้มนะ แต่เอ่อตัวนี้จับดูนะครับเจ็ดหกก็ได้ บ่แม่นบ่จับเด้ สามแต้มนะห้าเจ็ดหก เบิ่งดีๆนะครับ เบิ่งดีๆจดเอาแคปเอาเดี๋ยวผมสิแชร์ให้น้อยนึงนะ <coughs> แชร์ให้น้อยนึง เอ่อ แล้วกับพี่น้องนะครับที่อยากได้อิหยังก่อยอดยอดตำรานะครับ อยากได้ยอดตำรา อันนี้จดเอาเด้อแคปเอาถ้าเกิดผู้ใดจดบ่ทันแคปบ่ทันก็ย้อนเบิ่งเอานะครับ ก็ให้ไลน์มานะครับ อันนี้เป็น ไอ ดี ไลน์ เด้อ หนึ่งสองสาม ห้าห้า ภาษาอังกฤษได้บ่นี่ P H O N G อืม อันนี้เป็น ไอ ดี ไลน์ นะครับ หรือว่าถ้าเกิดมันเข้าบ่ได้อีหลีนะครับ ก็เพิ่มเพิ่มเพื่อนด้วยเบอร์โทรก็ได้นะ แต่ว่าพี่น้องโทรมาผมก็บ่ได้รับหรอกว่านะครับผมก็บ่ได้มีเวลามามารับโทรศัพท์พี่น้องก็ต้องขอโทษหลายๆ ที่ผมให้เบอร์โทรก็คือหมายความว่า ถ้าเกิดพี่น้องเข้า ไอ ดี ไลน์ผมบ่ได้ ก็ให้เพิ่มเพื่อนด้วย หมายเลขโทรศัพท์นะครับศูนย์ หก สาม หนึ่ง เจ็ด สี่ ห้า เก้า เจ็ด ห้านะ อืม ผมก็อยากให้อยู่นะครับไอ ไอยอดตำรานั่นก็ได้ เอาไปไว้เปรียบเอาไปไว้เทียบเอาไปไว้ตัดไปคัดนะครับ นี่นะตัวนี้ อันนี้ผม ที่คร่าวๆไปเบิ้งซื้อเด้แต่พี่น้องไปเบิ้งย้อนเบิ้งจักปีจักอันใดก็แล้วแต่พี่น้องนะ อืม ยังงวดเมื่อกี้สามเก้าห้า แล้วก็อิหยังล่ะ อิหยังสองแปดหกอิหยังของมันศูนย์แปดสามห้าหกเจ็ดหกเจ็ดห้า หกหกหนึ่งสองห้าแปดสามเก้าห้าเจ็ดเจ็ดสี่อิหยังของมันมันก็เข่าของมันนะครับ สามศูนย์สาม สี่ศูนย์สี่ อืม สองเจ็ดเจ็ดบ่สี่หกหกบ่แปดหนึ่งหนึ่งอย่างของมันมันก็เข่านะถ้าอยากได้ก็นี่แหละ เอาตามนั้นนะครับ ไอ ดี ไลน์ก็ที่ผมให้ไป นะครับ นี่ โอเคนะครับเดี๋ยวสิเอา มันก็เข่าอันนี้เฮาอยู่ดอกว่าเลขก็ได้ซื้อรถ นะ นี่ละเลขบน นะครับ อันนี้เป็นสองตัวเน้น สองตัวบนเด้อ หนึ่งกพ หกสาม สรุปแล้วละซ้ำสรุปนะซื้อรถห้าแปดหกแปด แล้วก็แปดหกศูนย์หกนะครับซื้อซ้ำนี้ แต่สามตัวนี้ซื้อหลายๆเนี่ยมันจังได้รุ่นหลายอืม ซื้อตัวละสิบบาทยี่สิบบาทกันบ้า <laughs> เอาไปได้ สามตัวตรงบรรจายหลายเนาะ ลอตเตอรี่ โอเคนะครับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ